เออ ได้ พอขยับมาได้ ขยับมาได้นิดหนึ่ง
กดไปยังเนี่ย
เออขยับมาได้เอาโอเคอยู่ตรงนั้นแหละนะ
กดได้เลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่วันนี้นั้น โบสถ์ของเรา <laughs> สมาชิกเพิ่มเราก็เชื่อว่าการเพิ่มพูนของพระเจ้าที่พระองค์จะนำคนนั้นเข้ามาหาพระองค์ในสถานที่แห่งนี้พระองค์จะนำมาเป็นคู่ๆสถานที่แห่งนี้จะได้รับได้ที่พระองค์จะนำผู้คนเข้ามาบรรดาประชาชาตินั้นจะเข้ามาสถานที่แห่งนี้เป็นคู่ๆค่ะเรามานมัสการพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะยินดีต้อนรับข้าวต้มและเบียร์นะคะครอบครัวของเราครอบครัวแห่งพระคริสต์ของเราค่ะสรรเสริญพระเจ้าค่ะแต่เรามาอธิษฐานพระเจ้ากับพระเจ้าด้วยกันก่อนนะคะ สาธุการแด่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่พระองค์ทรงที่จะให้เรานั้นได้เข้ามาร่วมกันที่จะนมัสการพระเจ้าหัวใจของพวกเรานั้นขอสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงเป็นผู้ที่นำพาสันติสุขทั้งหมดของพระองค์นั้น ทรงเข้ามาในชีวิตและจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนขอพระองค์ทรงเทพระพรของพระเจ้าและพระคุณของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของพวกเราขอการทรงนำของพระเจ้าเกิดขึ้นเหนือเราขอพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นยิ่งใหญ่เหนือชีวิตของพวกเราทุกคน วันนี้เรามาร่วมกันที่จะนมัสการพระเจ้าขอพระคุณของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณที่พระองค์ทรงให้พวกเรานั้นได้ยืนนมัสการพระเจ้าไม่ขาดแม้แต่วันเดียวเลยที่สถานที่แห่งนี้สรรเสริญพระเจ้าค่ะเรามาร่วมกันที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะพี่น้องยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าค่ะ เวลานี้เป็นเวลาที่หัวเข่าของเรานั้นจะคุกลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สรรเสริญพระเจ้า เวลานี้เป็นเวลาที่เรานั้นจะเข้าหาพระองค์จะทูลต่อพระองค์ทุกเรื่อง หัวเข่าของเรานั้น คุกลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เวลานี้เป็นเวลาของพระเจ้าที่เราจะได้พบพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ค่ะ เวลานี้เราจะทม ตัวลงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบริสุ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเมื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำแล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยใจชอบช้ำ ด้วยใจชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็น นิจ พระนามของพระเจ้าดำรงเป็นนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงอยู่กับพวกเรานิจนิรันดร์พระองค์ทรงรักพวกเรานิจนิรันดร์ขอให้หัวเข่าของพวกเราร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า อยู่กับพระองค์ใกล้ชิดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดวันและเวลาสรรเสริญพระเจ้า ดินแดนของพระองค์ที่พระองค์จะเข้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าหาสรรเสริญพระองค์
ได้เข้าไปถึงที่โกลโกธา โดยได้แบกเอาความผิดบาปของข้า ที่นั้นข้า สำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบทางแห่งโกลโกธา ที่โกล โกธาข้ายินเสียงอ้อนวอน ได้เห็นพระ พักเต็มด้วยความเมตตา ที่นั้นเป็น ที่พ้นภัยให้แก่คนบาป ข้าจึงเข้าไปด้วยน้ำตานองนา ที่นั้นข้า ได้พบความรักของพระองค์ รักทุกทรมานเต็มด้วยบาดแผล ลำธารแห่งความกรุณาชำระข้า ภาระนั้น บาปผิดก็หลุดสิ้นไป แน่นอนพระองค์รับความเจ็บปวดแทนข้า เจ้างูลายก็หมดอำนาจของมัน ความสันติสุขหลั่งไหลเข้าในใจข้า ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นนิจ ที่นั้นข้าได้พบความรักของพระองค์ รักทุกทรมานเต็มด้วยบาดแผล ลำธารแห่งความก กรุณาชำระข้า ภาระนา บาปผิดก็หลุดสิ้นไป แน่นอนพระองค์รับความเจ็บปวดแทนข้า เจ้างูร้ายก็หมดอำนาจของมัน ความสันติสุขหลั่งไหลเข้าในใจ ข้า ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นนิจ ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็น นิจ
สรรเสริญพระเยซูค่ะ สิ่งที่พระองค์ทรงแบกรับคือความผิดบาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย สรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอให้หัวใจของพวกเราทุกวันเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสรรเสริญพระเจ้า ขอสรรเสริญพระองค์ทุกวันเวลาที่หัวใจของข้าพระองค์จะนมัสการพระเจ้าค่ะ
วันเวลาข้าสาธุการด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่งมอบถวายแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพพระคงกับพระบาทา เทิดทูนบูชาพระนามด้วยความยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูน พระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ทุกวันเวลาข้าสาธุการด้วยวิญญาณและความจริง ทุกสิ่งมอบถวายแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพพระคงกับพระบาทา เทิดทูนบูชาพระนามด้วยความยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์พระคุณอนันต์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์ให้เราพากันชื่นชมในวันยินดี ให้เราพากันชื่นชมในวันยิน ดี สรรเสริญพระเยซูค่ะ เราได้มาเข้าเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นวันที่ยินดียิ่งยิ่งนักในชีวิตของพวกเราสรรเสริญพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่กับพระเจ้าเพราะพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้งให้กับชีวิตของข้าพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าค่ะพระองค์เป็นโคมส่องเท้าให้เรา ในทุกย่างก้าวพระองค์ทรงนำ สรรเสริญพระเจ้าค่ะ พระเจ้าทรงเป็น ที่ลี้ภัย เป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจ พระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ความสว่าง ส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นผู้ส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์ เราจะไม่กลัวแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้าสถิตกับเรา
พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้
พระเจ้า ทรงเป็น ที่ลี้ภัย เป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบาก วางใจ พระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์ เราจะไม่กลัวแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้าสถิตกับเรา เราจะไม่กลัวแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้าสถิตกับเรา พระเจ้าสถิตกับ เรา
อาเมนสรรเสริญพระเจ้าค่ะพระองค์สถิตอยู่กับพวกเรา พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่ในพวกเราทุกคน สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเยซู
พระวิญญาณพระเจ้าสูงสุดเชิญพระองค์สถิตที่นี้สำแดง พระสิริพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระวิญญาณพระเจ้าสูงสุดเชิญพระองค์สถิตที่นี้สำแดง พระสิริพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระสิริอันทรงฤทธา ปกคลุมเรา ให้แม่น้ำของพ องค์ ท่วมไหล ให้แผ่นดินของพระองค์ ของใจเรา พระสิริอันทรงฤทธา เทลงมา พระสิริเรืองรอง พระวิญญาณพระเจ้าสูงสุดเชิญพระองค์สถิตที่นี่สำแดง พระสิริพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระวิญญาณพระเจ้าสูงสุดเชิญพระองค์สถิตที่นี่สำแดง พระสิริพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระสิริอันทรงฤทธาปกคลุมเรา ให้แม่น้ำของพระองค์ ท่วมไหล ให้แผ่นดินของพระองค์ ของใจเรา พระสิริอันทรงฤทธา เทลงมา พระสิริเรืองรอง ข้าไม่ได้หาพระหัตถ์ แต่แสวงหาพระพักตร์ ข้าไม่ได้หาพระหัตถ์แต่แสวงหาพระพักตร์ อยากรู้จักพระองค์ต้องการพบพระองค์อยากรู้จักพระองค์ต้องการพบพระองค์โปรดเท พระสิริณที่นี้ พระสิริอันทรงฤทธาปกคลุมเรา ให้แม่น้ำของพระองค์ท่วมไหล ให้แผ่นดินของพระองค์ ของใจเรา พระสิริอันทรงฤทธา เทลงมาพระสิริเรืองรอง พระสิริอันทรงฤทธาปกคลุมเรา ให้แม่น้ำของ พระองค์ ท่วมไหล ให้แผ่นดินของพระองค์ ของใจเรา พระสิริอันทรงฤทธา เทลงมา พระสิริ ไม่ได้หา พระ หัตถ์แต่แสวงหา พระพักตร์ ข้าไม่ได้หาพระหัตถ์แต่แสวงหา พระพักตร์ อยากรู้จักพระองค์ ต้องการพบพระองค์ อยากรู้จักพระองค์ ต้องการพบพระองค์โปรดเท พระสิริณที่ นี้
ขอพระเจ้าเทพระสิริของพระเจ้าณที่นี้ สถานที่แห่งนี้ เต็มล้นด้วยพระสิริของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เกิดขึ้นเหนือที่นี่ ขอพระองค์ทรงเทพระสิริของพระเจ้าลงเหนือที่นี่ ลงเหนือประชากรของพระเจ้าที่ยืนอยู่ที่นี่นมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญในพระสิริของพระเจ้าสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้า สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าสรรเสริญในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า สรรเสริญพระเจ้าค่ะ